Hallihallo, guten Morgen, สวัสดีครับ Hallo.
ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีล ประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ คลิปนี้ก็น่าจะลงพรุ่งนี้เนาะค่ะ เราก็ออกไปขายของเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศครึ้มมากเลยเนาะจ๊ะเนาะ เวลาประมาณ 8 โมงครึ่งนะคะ 8 โมง 24 เนาะ ใกล้จะครึ่งแล้ว ดูพยากรณ์อากาศวันนี้เห็นบอกว่าฝนจะตกนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะนิดหน่อยจริงหรือเปล่าเนาะ <laughs> อาชีพแม่ค้านะคะ มีความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาเนาะ เราก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่าวันนี้ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาถึงตลาดเล็กๆ แล้วนะคะ ก็มีร้านเราแล้วก็ร้านขายผักเนาะ เราก็ขายอยู่ตรงนี้นะคะ ที่วีกเนาะ เมืองคีล วันนี้เปิดยาวเลยนะคะ 9 โมงถึง 18 นาฬิกาเลยเนาะจ้ะ มาถึงก็บ่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จัดการร้านต่อเลยเนาะจ้ะ เหมือนเดิมค่ะ สาวญ้อก็เฮ็ดข้างในเนาะ อ้ายบ่าวลาวก็จัดการข้างนอกเนาะค่ะ ต่อไฟ เปิดแก๊ส ติดตั้งป้าย ก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดไปเนาะ เสียงพากย์ก็สิแปลกๆ ไปเนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ เดินตากฝนเนาะ ก็เลยมีน้ำมูกนิดหน่อยนะคะ สาวญ้อเป็นคนบอบบวมยังบ่พอนะคะ แถมยังเป็นคนบอบบางอีกเด้ <laughs> แต่ก็กินยาลัดไว้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็คงหาย เพราะว่ามันบ่ได้เป็นร้ายแรงอิหยังนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทางเยอรมนีก็กำลังสิเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวมานะคะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้ว เริ่มเย็นหั้นนะ ในหนึ่งมื้อของเยอรมนีนี่มีหลายฤดูขนาด บ่ว่าสิร้อน ฝน หนาว ร่างกายมันก็ปรับสภาพบ่ทันนะคะ <laughs> เอาใจไม่ถูกกันเลยทีเดียวล่ะกับสภาพอากาศประเทศนี้ สาวญ้อมาอยู่ 4 ปีก็ยังบ่ชินนะคะ รู้สึกว่าไม่ชินเลยกับสภาพอากาศแบบนี้ ถามว่ามักบ่อากาศหนาว มักได๋ มักกว่าหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ สาวญ้อบ่มักหน้าร้อน เพราะว่ามันเฮ็ดให้เหงื่อออกแล้วมันเหม็นหั้นนะ สาวญ้อบ่มักกลิ่นเหงื่อเนาะค่ะ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นะ ลูกค้าประจำเพิ่นก็มาหานะคะ เพิ่นก็บอกมื้อนี้ฉันบ่ได้มาซื้อของเด้อ ฉันมาทักทาย เพิ่นสิไปพักร้อนกับลูกหลานเพิ่นเนาะค่ะ ลูกค้าคนนี้เพิ่นน่ารักนะคะ เพิ่นมาอุดหนุนตั้งแต่มื้อแรกที่สาวญ้อมาขายกับอ้ายบ่าวเยอรมันอยู่นี่เลย แล้วจากนั้นเพิ่นก็มาอุดหนุนตลอดเลยนะคะ แม้กระทั่งบางมื้อที่เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้อุดหนุนเนาะ เพิ่นก็มาทักมาทายหั้นนะ มันดูอบอุ่นยังไงบอกไม่ถูก อย่างน้อยๆ สาวญ้อก็ชื่นใจเนาะค่ะ เพราะว่ามีลูกค้ามักในรสชาติอาหารที่สาวญ้อเฮ็ด ถึงรสชาติมันจะบ่ได้พิเศษอิหยัง แต่เฮาก็ทำด้วยใจเนาะ เราก็ทำตามความสามารถที่เราทำได้หั้นล่ะค่ะ เท่าที่พวกเฮาสังเกตเบิ่งนะคะ ก็มีลูกค้าหน้าเดิมกลับมาเนาะ แม้ว่าสิบ่ได้มาซื้อทุกครั้งที่เฮามา ถึงจะมาบ้างไม่มาบ้าง แต่เราก็รู้ว่าลูกค้าเพิ่นก็เปิดใจให้ ร้านน้อยๆของเราอยู่เนาะค่ะ เฮาสองคนก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนี่แหละเนาะจ้ะ เรียนผิดเรียนถูกไป ผิดก็ขอให้เป็นครู อิหยังที่มันดีอยู่แล้วเฮาก็รักษามันไว้ไปเรื่อยๆหั่นล่ะ แต่เท่าที่เปิดร้านมานี่ก็เจอแต่ลูกค้าน่ารักน่ารักเนาะจ้ะ เห็นอ้ายบ่าวเยอรมันเพิ่นบอกว่า คนเยอรมันเว้ย ถ้าเขามักเขาก็จะมาอีกนะคะ ถ้าเขาบ่มักก็คือเขาบ่มานะ ก็อย่างที่บอกหั้นล่ะเนาะค่ะ ก็มีทั้งคนมักและบ่มักรสชาติอาหารที่เฮาเฮ็ด เฮาก็บ่ฮู้อีกแล้วว่ามักหรือเปล่าเนาะ เพราะเขาบ่ได้มาบอกตรงๆไง ถ้าบ่สนิทกันนี่เขาก็บ่ได้มาให้ความสำคัญกับเฮาปานนั้นเนาะค่ะ <laughs> เห็นร้านน้อยๆแบบนี้ก็เมื่อยอยู่เด้ทุกคน สาวญ้อต้องเฮ็ดกับข้าวเองทุกอย่างเลยเนาะค่ะ งวกหน้างวกหลัง ผักบางชนิดมันใส่แบบแช่แข็งบ่ได้ เฮาก็ต้องมาหั่นมาตัดเองเนาะ อย่างเช่นพวกพริกสามสี แล้วก็อันหัวหอมใหญ่เนาะ เป็นหยังคือใส่ผักแช่แข็งวะติ ก็เพราะว่ามันสะดวกสบายกับร้านเล็กๆของเราเนาะค่ะ ถ้าเอาผักสดมาเฮ็ดก็คือ มันทำให้เราเสียเวลาเนาะ เพราะว่าเราต้องมาหั่นบรอกโคลี หั่นแครอท อิหยังแบบนี้ ใช้เวลายืดยาวไปอีกเนาะจ้ะ ลูกค้ามาก็สิกับข้าวยังบ่แล้วอีกละ ก็สิเสียลูกค้าไป
Oh, wer ist denn da so fleißig?
ตอนนี้ 10 โมง 20 เนาะ ลูกค้าเข้าแล้วนะคะ พอดีสาวญ้อเฮ็ดอันผัดเปรี้ยวหวานแล้วเนาะ ลูกค้าสั่งผัดเปรี้ยวหวาน มื้อนี้ลูกค้ามาเร็ว กำลังจะผัดเส้นต่อนะคะ ผัดเส้นไข่เนาะ มื้อนี้อากาศแบบครึ้มนะคะ เห็นไหมคะ ด้านนอกแบบครึ้มอ่ะ ฝนตก ฝนตกแบบปรอยๆนะคะ สาวญ้อก็เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะว่าเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะ ก็คือเก่าหั่นล่ะ แต่อยากให้เบิ่ง <laughs> นี่ค่ะ ก็วันนี้ทอดอย่างละห้าชิ้นไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มเนาะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ มีคนเดินผ่าน อันนี้ก็เป็น <laughs> อันหม้ออันชงกาแฟอ้ายบ่าวนะคะ เพิ่นเอาอันใหญ่มา อันขายบ่ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เพิ่นก็เลยเอาอันน้อยมานะคะ เราก็ยังบ่ล้มเลิกของเราเนาะ ตอนนี้เพิ่นไปซื้อนมนะคะ ซื้อนมไว้ใส่กาแฟเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกับข้าวของเราค่ะ เหมือนเดิมค่ะ แกงแดงไก่ใส่หน่อไม้นะคะ แล้วก็เมนูถัดไปค่ะ ผัดเส้นไข่ค่ะ ผัดเส้นไข่ ผัดเส้นเหลืองไข่เนาะ แล้วก็ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักลวกนะคะ ไว้กินกับแกงแดงเนาะ มาดูข้าวค่ะ ข้าววันนี้หุงเก้าถ้วยนะคะ ขอให้ก้าวหน้าเด้อ มื้อนี้น่ะ ดูข้างนอกฝน ฝนมันตกรินๆ เนาะค่ะเนาะ โปรยๆ บอกคนไทยฮ้อง นี่ มันไม่โฟกัสเนาะ อ๋อ นี่ ฝนมันก็ตกรินๆ ประมาณนี้ค่ะ นี่ๆๆ เรามีโต๊ะตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะหาดอกไม้มาตั้งอยู่นะคะ โต๊ะเราอยู่ตรงนี้นะคะ น้องนางกวักก็ทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ น้องขนาดบ่มีแดดเนาะ น้องก็ยังกวักกึกกักกึกกัก <laughs> มาเบิ่งกันนะคะ ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิหมู่หรือจ่าเนาะ ขายวันศุกร์นี่ก็คือขายวันศุกร์เสร็จนะคะ ก็คือหยุดยาวเลยเนาะ เพราะว่า <laughs> ไอ้บ่าวมา
Ganz kurz, da vorne ist ein Rossmann gleich. Die schließen, machen Discount. 25% auf alles.
Wirklich?
Ja, willst du mal hingehen?
<laughs> Ja.
Komm, dann bleib ich hier, geh du mal hin.
ไอ้บ่าวบอกว่าของลดราคา
Kannst du Waschpulver und so kaufen?
Ja, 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 ja.
Waschpulver auf alles.
Ja, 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 ich guck.
Aber keine teuren Sachen, nimm nur, was wir auch brauchen. Nicht so Tüdelkram irgendwie. Waschpulver,
Ja, ich muss gucken.
Nimm eine große Tüte mit und Geld.
ห้างเขาสิลดราคานะคะ เขาสิปิด เขาสิลดราคา เขาสิโละ ไอ้บ่าวเพิ่นก็เลยให้สาวญ้อไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสาวญ้อสิไปเบิ่งเนาะว่ามันมีอิหยังลดแหน่ เดี๋ยวยังมาคุยกันต่อเนาะ
นี่เลยค่ะ ทั้งร้านเลยนะ ลด 25% แต่เหมือนกับว่าเราจะรู้ข่าวช้าไปเนาะค่ะ มาถึงทุกอย่างก็จะหมดเชลฟ์แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ชั้นวางก็โล่งแบบนี้เลยนะคะ ใช่แต่คนไทยนะคะ จะชอบของถูกเนาะ คนเยอรมันก็มักคือกัน สาวญ้อก็ได้มาแค่นี้แหละค่ะทุกคน
กลับมาแล้วนะคะ ไปช้อปปิ้งมาเนาะ <laughs> ไปซื้อของลดราคานะคะ กลับมาแล้วเนาะ ว่าสิเว้าเรื่องอิหยังวะ เรื่องอัน อ๋อ เรื่องอันวันหยุดเนาะ วันอังคารวันหยุดนะคะ สำนักงานเขาปิดหมดเนาะ เราก็เลยจะไม่ได้ไปขายนะคะ เราก็เลยถือโอกาสเป็นหยุดพักร้อนเราเลยเนาะ ประมาณ 5 วันนะคะ ตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันพฤหัสเนาะ นั่นแหละ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส 6 วันเนาะ ประมาณนี้ 5 วันเพิ่นว่า ไอ้บ่าวก็สิไปพาไปเลาะ ไปพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ไปคลายเครียด ไปอันนั้นสมอง ไปซาวน่า <laughs> กิจกรรมของเราคือวันว่างเนาะ วันหยุดพักผ่อนเราก็จะไปซาวน่ากันนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้สิอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ แต่ช่วงหน้าร้อนสาวญ้อบ่มักไปเนาะค่ะ มันร้อน ก็ไปช่วงหน้าหนาว แบบไปรีดไขมันออกจากนี่จักหน่อยเนาะ <laughs> ลูกค้าสั่งผัดไทยกุ้งกับผัดไทยไก่นะคะ อย่างละหนึ่ง ทำผัดไทยกันค่ะ วันนี้เงียบเงียบ เที่ยงแล้วนะคะ วันนี้ยังเงียบอยู่เลย
ผัดไทยนี่เฮ็ดให้เบิ่งดุแล้วนะคะ ก็เลยตัดจบไปเลยแล้วกันเนาะ ย้านคุณผู้ชมผู้ฟังเพิ่นจะเบื่อเอาหั้นนะ อันนี้กำลังจะผัดเส้นไข่ให้ลูกค้าใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นอยากได้แบบมีเนื้อไก่ด้วยเนาะ เราก็เลยจะใส่เนื้อไก่ผัดลงไปกับเส้นเหลืองไข่แบบนี้เลยนะคะ แล้วสาวญ้อก็จะปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ด้วยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยเนาะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปเพิ่มด้วยนะคะ ให้ดูแบบมีสีสันน่ากินเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ลูกค้าเพิ่นสั่งแบบนี้เนาะ สั่งมาสาวญ้อก็จัดให้ค่ะ รสชาติอาจจะไม่ถึงใจ แต่การบริการเราก็จะทำให้ลูกค้าประทับใจที่สุดเนาะค่ะเนาะ สาวญ้อเชื่อว่าการบริการถ้าเราบริการดีลูกค้าก็ประทับใจ อาจจะกลับมาอีกก็ได้
ตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ ฝนก็ตก ลูกค้าก็ไม่มีนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ปวดแล้วมื้อนี้ กับข้าวยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะ นี่ ผัดเส้นก็ขายไปได้อยู่นะ นี่ กับข้าวยังเหลือเยอะเลย ข้าว ขอให้มีลูกค้าด้วยเถิด
Hallihallo, na? Feierabend?
Feierabend.
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
Ja, ich hätte gerne das rote Thai-Curry mit Reis zum Mitnehmen.
Ja.
ไอ้บ่าวเยอรมันขายกาแฟได้แล้วนะคะ
Man kann ja auch so kleines Ding, so Milch.
Hallo.
Moin.
Moin.
Ich hätte gerne bitte einmal das Pad Thai mit Hähnchen.
Ja. Dauert 10 Minuten?
Ja, ich hab Zeit.
Ja, das ist doch schön. <laughs> Das war für mich jetzt ganz frisch. Mit Hähnchen wieder, hast du, ne? Okay.
เราได้ลูกค้าประจำมาอีกหนึ่งนะคะ เป็นเด็กเนาะ เด็กผู้หญิงนะคะ ก็คือเขามาสองครั้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เขามากินผัดเส้นนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมาก <laughs> ครั้งที่แล้วเขากินผัดเปรี้ยวหวานไก่เนาะ ผัดเปรี้ยวหวานไก่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกพ่อซื้อไปให้เนาะ พ่อเขาซื้อไปให้ แล้วทีนี้ครั้งที่สองเขาก็มาซื้อกับแม่เขา แล้วก็น่าจะเป็นคนต่างประเทศนะคะ ไม่ใช่เยอรมันเนาะค่ะเนาะ เขาก็มาอีกนะคะ อันนี้มีโต๊ะให้ลูกค้านั่งเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูโต๊ะ โอ้ย ฝนตกแรงมากเลยนะคะ ขายไม่หมดแน่เลยวันนี้ ลูกค้าหายแล้ว มาดูกันนะคะว่าเหลืออะไรบ้าง แกงแดงยังเหลืออยู่ประมาณสองที่นะคะ หนึ่งที่ใหญ่ สองที่เล็ก ผัดเส้นยังเหลืออยู่นะ โอ้ย ผัดเปรี้ยวหวานไม่บกเลยนะคะ <laughs> ยังเหลือ แกงแดงก็ยังเหลือ เหลือแต่ผัก ข้าว อุ้ย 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 ข้าวยังเหลืออยู่นะคะ ประมาณสองสาม สามสี่นู่นแหละ โอ้ยเนาะ โพดแล้ว ฝนตก ฝนตก ฝนตกไม่มีลูกค้าเลย จะบ่ได้เก็บเมือบ่เนี่ย
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีลูกค้าเลยนะคะ เราก็เก็บของกลับบ้านนะคะ ทำความสะอาดร้านกันต่อจ้า นี่แหละเนาะชีวิตแม่ค้า บางวันก็ขายดี บางวันก็ขายไม่ดีเนาะ สภาพดินฟ้าอากาศก็สำคัญเด้เนาะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราเตรียมใจมาแล้วเนาะ ในเมื่อเราเลือกที่จะทำอาชีพนี้แล้วเนาะค่ะ เราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนะคะ ทุกๆอาชีพก็มีอุปสรรคขวากหนามเสมอเนาะ อยู่ที่ว่าเราจะรับมือยังไง
วันนี้เหลือทุกอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันที่โชคชะตาไม่เข้าข้างเรานะคะ <laughs> แกงแดงยังเหลือเนาะจ๊ะเนาะ นางเอกของร้านยังเหลือเลยนะคะ แล้วก็ข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นผัดเปรี้ยวหวานไก่นะคะ นี่ก็เป็นผัดเส้นเนาะจ๊ะเนาะ ไม่น่าเชื่อนะคะ วันนี้โชคชะตาไม่ได้อยู่ข้างเราเสมอไปเนาะค่ะ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เราก็สู้ๆ ค่ะ ก็มีวันที่ขายหมดขายไม่หมดนะจ๊ะเนาะ